บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามน่าจะเป็นตรงนี้สินะที่มีการค้นพบ core แอเชอร์ถอนหายใจพลางนำน้ำออกมาดื่มพร้อมกับเติมอาหารลงท้องตอนนี้เขาหิวมากการเดินทางตลอดหนึ่งวันผ่านทะเลทรายอันกว้างไกลในที่สุดเขาก็เจอเข้ากับหุบเหวที่คล้ายกันกับในข่าวหากเขาจำไม่ผิดชีวิตก่อนมีการค้นพบ core ธาตุดินระดับเก้าดาวภายใต้หุบเหวแห่งนี้แม้มันจะเป็นเพียงแค่ core เก้าดาวเท่านั้นก็ตามขนาดของมันกลับใหญ่มากยากจะหาได้หากแบ่งเป็นก้อนเล็กๆสามารถแบ่งไปอัปเกรดชุดเกราะได้ถึง หนึ่งพัน ตัวระบบ Force Energy มีเท่าไหร่แล้ว หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย หน่วยแอเชอร์ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกการเดินทางหนึ่งวันที่ผ่านมาเขาฆ่ามอนสเตอร์ไปเยอะเช่นกันซึ่งพวกมันมีตั้งแต่ระดับหกดาวไปจนถึงแปดดาวด้วยการย่อยสลายร่างเพื่อรีด Force Energy ทำให้เขาได้ Force Energy มาราว เจ็ดพัน กว่าแต้มตอนนี้น่าจะเพียงพอให้เขาได้ลองกลั่น skill monster ดูแล้วนี่ระบบมีข้อมูลการอัปเกรดชุดเกราะไหมแอเชอร์สอบถามระบบเกี่ยวกับการอัปเกรดชุดเกราะเขากำลังอยากรู้ว่าฟังก์ชันอัปเกรดอุปกรณ์มันจะซ้อนทับกับการอัปเกรดอุปกรณ์ที่ทางสหพันธ์กำลังใช้งานอยู่หรือไม่เขากำลังสงสัยว่าการอัปเกรดที่ใช้ Force Energy จนทำให้ชุดเกราะแข็งแกร่งจะเหมือนกับการใช้ core หรือเปล่าชุดเกราะ nanosuit รุ่นอัปเกรดพื้นฐานโดยรวมของมันมีพลังไม่ต่างจากชุดเกราะ nanosuit รุ่นอัปเกรดไม่ได้ที่กองทัพใช้งานหากไม่อัปเกรดด้วย core พลังต่อสู้ของมันมีเพียงแปดร้อยห้าสิบหน่วยเท่านั้นแจ้งเตือนจากการตรวจสอบก่อนหน้าทางระบบสามารถอธิบายการอัปเกรดให้โฮดได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทำไมถึงมีข้อมูลแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าชุดเกราะ nanosuit รุ่นอัปเกรดทางระบบได้ตรวจสอบจากคนที่โฮดพบเจอจึงทำให้มีข้อมูลน้อยมากอ๋อพอจะเข้าใจแล้วงั้นถามเลยแล้วกันมันมีความแตกต่างกันไหมหากว่าฉันมีชุดเกราะสองตัวตัวแรกใช้การอัปเกรดของระบบส่วนอีกตัวใช้ core ในการอัปเกรดแจ้งเตือนจากการยกตัวอย่างของโฮดในการอัปเกรดชุดเกราะทั้งสองตัวมีความแตกต่างกันชุดเกราะตัวแรกใช้ฟังก์ชันของทางระบบเป็นเพียงการยกระดับชิ้นส่วนต่างๆของชุดเกราะที่มีอยู่ตอนนี้ให้สูงขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเท่านั้นในส่วนชุดเกราะที่สองเป็นการอัปเกรดเพื่อเปลี่ยนคุณสมบัติของชุดเกราะนอกจากจะทำให้พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นแล้วยังมีคุณสมบัติธาตุตาม core ที่ติดตั้งเข้าไปด้วยอ๋อพอจะเข้าใจแล้วชุดเกราะแรกและชุดเกราะชิ้นที่สองจะต่างกันแค่เรื่องธาตุเท่านั้นแล้วมีทางไหนที่สามารถทำให้ชุดเกราะชิ้นแรกมีธาตุเหมือนชุดเกราะชิ้นที่สองหรือเปล่าโฮดสามารถใช้ฟังก์ชันปรับแต่งอุปกรณ์เพื่อเพิ่มธาตุให้กับอุปกรณ์ที่ต้องการได้อัตราการการติดตั้งธาตุให้กับชุดเกราะจะใช้เพียงแค่ core หนึ่งก้อนเท่านั้นฮึมแอเชอร์ตกใจตื่นกับจำนวน core ที่ใช้งานดูเหมือนว่าวิธีแรกหากเขามี Force Energy ที่มากพอไม่จำเป็นต้องออกเดินทางหา core มาใช้งานกับชุดเกราะเลยก็ได้เนื่องจากว่าฟังก์ชันปรับแต่งใช้ core เพียงหนึ่งก้อนเท่านั้นก็สามารถเพิ่มธาตุให้กับทางชุดเกราะส่วนวิธีของสหพันธ์จำเป็นต้องใช้ core ถึงสิบสองก้อนแล้วยังไม่ใช่การการันตีอีกด้วยว่าจะสำเร็จต้องมีการลุ้นอีกว่า nanobot ที่ดูดซับ core เข้าไปจะพัฒนาได้หรือไม่ ดังนั้น core ที่ใช้จึงไม่ใช่เพียงแค่สิบสองก้อนอย่างแน่นอน นอกจากเขาคนนั้นจะเป็นคนที่โชคดีมาก ระบบชุดเกราะมาร์กเอ็ดที่ผ่านการอัปเกรดในตอนนี้มันสามารถเพิ่มธาตุเข้าไปได้ หรือเปล่า แอเชอร์ชี้ไปยังชุดเกราะมาร์กเอ็ดที่เขาเปลี่ยนมาสวมใส่หลังจากเข้ามาในเขตทะเลทราย หากมันเพิ่มธาตุเข้าไปได้ ตัวตนในตอนนี้ที่เขาสร้างขึ้นมาไล่ล่ากลุ่มคนนกสีแดงจะกลายเป็นตัวตนที่น่ากลัว เนื่องจากเขาไม่ได้ใช้ชุดเกราะนาโนสูทแต่กลับมีพลังเทียบเท่าชุดเกราะนาโนสูทแจ้งเตือน ระบบไม่สามารถตอบคำถามได้เพราะไม่มีข้อมูลโปรดโปรดตรวจสอบด้วยตัวเอง แอเชอร์รู้สึกตื่นเต้น จากคำตอบของระบบดูเหมือนว่าเขาจะมีโอกาสในการเพิ่มธาตุให้ชุดเกราะมาร์กเอ็ดได้ ที่เหลือเพียงแค่ต้องหา core มาทดลองเท่านั้น ก็อก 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 เสียงกระทบกันของทรายในร่างของแมงป่องส่งเสียงเตือนให้แอเชอร์รู้ว่ามอนสเตอร์กำลังจะโจมตี เขาที่เพิ่งกินข้าวเติมพลังเสร็จแล้วนี้จึงลุกแล้วกวาดตามองพวกมันรอบๆเพื่อดูว่ามีมอนสเตอร์แปดดาวอยู่ หรือไม่ หากไม่มีเขาจะลงไปในหุบเหวเพื่อตามหา core ระบบตรวจสอบตัวนั้นใหม่ จริงเหรอที่มันมี skill เฉพาะตัว แอเชอร์ฉีกยิ้มกว้าง ในที่สุดเขาก็เจอของหายากเข้าให้แล้ว จึงรีบสั่งให้ระบบตรวจสอบ ทันทีว่าแมงป่องแปดดาวที่กำลังเข้ามาล้อมรอบตัวของเขานี้ มี skill เฉพาะ หรือว่าระบบตรวจสอบผิด นี่มันก็ผ่านมาหนึ่งวันแล้ว เราจะเอายังไงต่อ สตีฟถามด้วยความหงุดหงิด งานของมันคือการตามสืบข้อมูลของแอเชอร์เกี่ยวกับวิธีการ ลงมือฆ่ามอนสเตอร์เก้าดาว กลับกันงานที่มันฝันนึกว่าจะเป็นเรื่องง่ายที่ต้องมาจับตามอง ชายคนเดียวที่มีพลังต่อสู้เท่ากับมอนสเตอร์แปดดาว ชายแปดดาวที่จับตามองกลับทำในสิ่งที่ต่าง นอกจากจะเดินหายเข้าไปในเขตอันตรายที่ทางสหพันธ์ยังไม่ตรวจสอบแล้วนั้น มันก็ต้องมานั่งบนต้นไม้ไปวันๆรอโดยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะปรากฏตัวตอนไหน แม้จะกระตุ้นให้เจโอตามเข้าไป พวกมันกลับต้องออกมาด้วยความรวดเร็วเพราะสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยในการสำรวจมาก โอกาสหลงทางมีสูงจึงทำให้พวกมันสองคนต้องออกมานั่งรอแอเชอร์ให้ เดินทางออกมาเท่านั้น ระบบกลั่น skill เหล็กในพิษแมงป่อง แจ้งเตือน ใช้ Force Energy หนึ่งพัน หน่วยในการกลั่น skill จากมอนสเตอร์ แจ้งเตือนโรดได้รับ skill เหล็กในพิษแมงป่อง แอเชอร์มองไปยัง skill ใหม่ที่ปรากฏออกมา เดิมทีแมงป่องระดับแปดที่เขาพบเจอจะมีเพียงแค่ skill เหล็กในเท่านั้น หรือไม่ก็ skill พิษหางแมงป่อง กลับกันตัวที่เขาเพิ่งฆ่าไปกลับมี skill ที่ตัวอื่นๆไม่มี เหล็กในพิษแมงป่อง แอเชอร์ทดลองใช้งาน skill ปรากฏว่าในหัวของเขามีข้อมูลหนึ่งวิ่งเข้ามาทำให้เขายกมือขึ้นมากำก่อนจะพบว่ามีวัตถุบางอย่างเหมือนกับเหล็กในโผล่ออกมาที่กำปั้น บนปลายแหลมของเหล็กในที่มีขนาดใหญ่ไม่ต่างจากแตงกวามีของเหลวสีม่วงไหลออกมาทำให้เขารู้ว่านี่เป็นพิษ ทันทีที่แอเชอร์รับรู้ได้ถึงความสามารถของ skill จึงชกหมัดลงไปบนพื้นดินจนทำให้เกิดเสียงทิ่มแทงไม่ต่างจากตอนแทงหอกลงพื้น ก่อนที่เหล็กในบนกำปั้นจะหลุดติดไปกับพื้นบริเวณที่เขาชก ภายใต้การมองสำรวจบริเวณที่แทงเหล็กในเข้าไป แอเชอร์พบว่าเหล็กในที่สร้างมาจากมานาค่อยๆสลายกลายเป็นกลุ่มก้อนพลังงานกระจายไปในอากาศไม่ได้เป็นเหล็กในของจริงเหมือนแมงป่องแบบนี้ก็สนุกสิแอเชอร์ฉีกยิ้มกว้างรอยที่เขาโจมตีลงไปนั้นอาจทำให้ศัตรูที่ทำการสืบสวนปวดหัวก็ว่าได้เนื่องจากมันไม่เหมือนร่องรอยของอาวุธใดๆเลยคนที่ตรวจสอบคงจะทำได้เพียงแค่ระบุว่ามันเป็นการแทงด้วยของแข็งแหลมคมเท่านั้นปึงมาอีกข้างต่อยลงไปบนพื้นดินพลางแสดงท่าทางยิ้มแย้มออกมาที่เหลือคงเป็นการทดลองกับมอนสเตอร์เพื่อดูว่าพิษของ skill จะทำงานในรูปแบบใดเนื่องจากทุกๆอย่างเกิดมาจากพลังงานของชุดเกราะหรือพลังงานในร่างของแอเชอร์เอาล่ะไว้ลองกับมอนสเตอร์ด้านล่างเลยก็แล้วกันแอเชอร์มองไปยังก้นเหวเขาไม่เห็นอะไรเลยนอกจากพายุทรายกำลังโหมกระหน่ำการใช้งานระบบไอพ่นคงเป็นไปไม่ได้ที่จะบินลงไปเพราะไม่รู้ว่าตัวของเขาจะถูกพัดปลิวไปที่ไหนแอเชอร์จึงมองไปรอบๆสำรวจทุกๆอย่างภายใต้หน้าผาที่เขายืนปรากฏว่ามีรูมากมายโผล่ออกมาจากหน้าผาดูเหมือนว่ามันจะเป็นเส้นทางของมอนสเตอร์ภายในหุบเหวแห่งนี้ที่เจาะขึ้นมาบนทะเลทรายเขาจึงตัดสินใจที่จะใช้งานเส้นทางนี้เพราะจะได้ตามหา skill เฉพาะตัวอีกด้วยถึงแม้เขาจะไม่เจอ skill เฉพาะตัวแต่หากเป็น skill ที่มีประโยชน์เขาก็จะกลั่นมันออกมาหวังว่าขากลับออกมาจะทันเวลาที่นัดกันไว้กับคุณโอลิเวียนะแอเชอร์ไต่ลงไปในหน้าผาจากนั้นก็กระโดดเข้าไปในรูที่มองเห็นแม้มันจะไม่มีทางเชื่อมเข้าหากันก็ตามเขาสามารถทะลวงเส้นทางเหล่านี้ให้เชื่อมหากันได้เพราะเคยขุดดินลอบเข้าไปในฐานของกลุ่มคุณนกสีแดงมาก่อนทันทีที่แอเชอร์กระโดดเข้ามาในรูเขาก็พบเข้ากับควันสีขาวลอยตลบอบอวนพร้อมกับชุดเกราะแจ้งเตือนถึงกรดที่สัมผัสผิวชุดเกราะไม่ได้มีแค่แมงป่องสินะแอเชอร์เดินฝ่าเข้าไปในหมอกที่เต็มไปด้วยฤทธิ์กัดกร่อนด้วยชุดเกราะมาร์กเอที่มีพลังเก้าดาวหมอกเหล่านี้ไม่สามารถเจาะเข้ามาได้ทันทีที่แอเชอร์เข้ามาลึกพอสมควรเขาจึงทุบทำลายพื้นดินทะลวงลงไปยังเส้นทางที่อยู่ต่ำกว่าหากมอนสเตอร์ไม่เข้ามาหาเขาก็จะไปต่อการเดินเข้าไปในรูของพวกมันไม่ใช่เรื่องดีเช่นเดียวกันงานที่เขาต้องทำคือลงไปให้ถึงหุบเหวแล้วตามหาคอให้พบส่วนมอนสเตอร์ในรูมากมายเหล่านี้เป็นเพียงแค่ของแถมเท่านั้นหากพวกมันออกมาโจมตีก็เป็นเรื่องดีเช่นกันเพราะเขาจะได้เก็บ Force Energy ถ้าพวกมันไม่ออกมาเขาก็จะทำลายรังของพวกมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงก้นเหวแจ้งเตือนตรวจพบพลังชีวิตหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดกำลังมุ่งหน้ามาหาโฮดให้พวกมันมาแอเชอร์ทุบทำลายพื้นดินไปเรื่อยๆด้วยหอกที่พยายามทำให้มันกลายเป็น skill ปรมาจารย์หอกให้เร็วที่สุดทันทีที่เขาหยุดมือแอเชอร์ก็ได้หันมองไปยังด้านบนรูที่เจาะลงมาพริบตาที่เขาเห็นมอนสเตอร์มากมายลำตัวยาวอย่างกับงูมีปากขนาดใหญ่เป็นวงกลมเต็มไปด้วยฟันกำลังอ้าเพื่อกลืนกินร่างของเขานี้เองนั้นแอเชอร์ก็ได้แทงหอกด้วย skill ขึ้นไปบนท้องฟ้าจนพวกมันมากมายหลายตัวหล่นลงมากองบนพื้นดินแอเชอร์ไม่คิดจะให้มอนสเตอร์เหมือนไส้เดือนเหล่านี้เกะกะขวางทางจึงใช้เท้าเตะพวกมันเข้าไปในฟังก์ชันย่อยสลายตัวแล้วตัวเล่าจนภายในห้องของเขาเต็มไปด้วยเสียงแจ้งเตือนระบบกลั่น skill การเขมือบของเวิร์มแอเชอร์เสีย Force Energy ไปอีกพันหน่วยหลังจากเขาเห็น skill ที่น่าสนใจจากหนอนมากมายที่รู้จักในชื่อเวิร์มปัทภีด้วย skill การเขมือบของเวิร์มนี้เองสามารถปรับเปลี่ยนไป ใช้ได้หลากหลายรูปแบบ นอกจากเขาจะใช้เพื่อกัดวัตถุให้แหว่งหายไปตามขนาดของปากที่สร้างมาจากพลังได้แล้ว มันยังสามารถใช้ขุดดินได้อีกด้วย แอเชอร์ที่เห็นถึงประโยชน์หลากหลายจึงได้กลั่น skill มาใช้งาน แปะมือทั้งสองข้างตบเข้าหากันเกิดเป็นปากขนาดใหญ่เต็มไปด้วยฟันนับพันกว้างสองเมตร อ้างับร่างของมอนสเตอร์ที่ตกลงมาจากรูที่กำลังขุด ทันทีที่แอเชอร์บอกให้ปากนี้หุบเข้าหา กันร่างมอนสเตอร์ที่ร่วงตกลงมากระทบเข้ากับปากขนาดใหญ่ก็ถูกกัดจนร่างของพวกมันมีแผลขนาดใหญ่บนตัว เยี่ยม มันจะเยี่ยมไปแล้ว แอเชอร์มองไปยังรอยแผลที่เกิดขึ้นเพียงแค่เขาประกบมือไปด้านหน้า สร้างความพอใจให้เขามาก เนื่องจากว่าแรงกัดที่เกิดขึ้นเขาไม่จำเป็นต้องออกแรงบีบเลยเพียงแค่สั่งให้ skill ทำงานปากขนาดใหญ่จะกัดเป้าหมาย โดยนำเอาพลังพื้นฐานของแอเชอร์มาปรับใช้จนทำให้แรงกัดเมื่อครู่อยู่ระหว่างมอนสเตอร์สิบดาว และสิบเอ็ดดาว บารึม ปากขนาดใหญ่เปลี่ยนทิศทางจากเดิมชี้ขึ้นไปในรูที่ถล่มลงมา แอเชอร์ก็ได้แทงมันลงพื้น เกิดเป็นการหมุนควงสว่านจนพื้นดินแต่ละชั้นถล่มลงไปติดติดกันด้วย skill ภายในมือ ห้าห้าไม้ยมนกสนุกเป็นบ้าเลย ตามมาเร็วไอ้พวกไส้เดือนดิน บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ระบบ Force Energy เหลือเท่าไหร่ แจ้งเตือน Force Energy เหลือ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ผ่านมาสามวันที่แอเชอร์เดินเข้ามาในเขตทะเลทราย เขาต้องฆ่ามอนสเตอร์ไปมากมายแต่มอนสเตอร์ที่ฆ่าไปกลับยังไม่ปรากฏมอนสเตอร์เก้าดาวออกมาเลยสักตัวเดียว นับว่าเป็นเรื่องดีเพราะเขาสามารถเดินทางได้เรื่อยๆเหนื่อยก็สามารถหยุดพักทานอาหารดื่มน้ำ แต่ทว่าการเดินทางอย่างราบเรียบของเขากลับแฝงไปด้วยความรู้สึกสิ้นหวังไม่น้อย เนื่องจากว่าในหุบเหวที่เดินลงมาถึงแอเชอร์ได้ออกสำรวจไปทุกๆมุม ไม่ว่าจะเดินไปทางเหนือจนสุดขอบเหวพบเข้าทางตัน วี่แววของคอที่ตามหานั้นกลับยังไม่ปรากฏ ไม่เพียงแค่วี่แววของคอไม่ปรากฏ มอนสเตอร์ใต้หุบเหวลึกก็เหมือนจะไม่มีอีกด้วย แต่เขาไม่เชื่อเท่าไหร่ว่าใต้หุบเหวจะไม่มีมอนสเตอร์ จากร่องรอยหลายอย่างที่ทิ้งเอาไว้ทำให้เขาเชื่อว่าใต้ดินนี้จะต้องมีมอนสเตอร์น่ากลัวซ่อนตัวอยู่แน่นอน จากคราบการเดินทางของมันที่เหมือนกับคราบของหอยทากทิ้งเอาไว้บนพื้นดิน แอเชอร์เชื่อว่าเจ้าของรอยนี้จะต้องอาศัยอยู่ภายในนี้ และมันก็น่าจะกำลังรอโจมตีผู้บุกรุกเข้ามา ในการเดินสำรวจไปทางทิศใต้ของหุบเหว เขาคิดว่าตัวเองมีโอกาสเจอมอนสเตอร์เจ้าของรอยเท้านี้น่าจะเดินทางต่อได้แล้วสินะ เศษขยะจากห่ออาหาร และเครื่องดื่มโยนเข้าไปในฟังก์ชันย่อยสลายจากนั้นแอเชอร์ก็เริ่มมุ่งหน้าเดินไปยังทางใต้ต่อไป เขาไม่รู้ว่าเหวนี้มีระยะไกลเท่าไหร่ มีเพียงแค่ต้องสำรวจไป เท่านั้น สองเท้าที่ลุกขึ้นยืนก็ได้เปลี่ยนไปเป็นวิ่งด้วยความเร็วเพื่อทำเวลาเพราะตอนนี้การล่าของเขาเข้าสู่วันที่สี่แล้วจำเป็นต้องรีบกลับไปฐานก่อนที่คนของโอลิเวียจะมาถึง เจคอฟฉันเอาอาหารมาให้ สตีฟที่กลับไปดูลาดเลาภายในศูนย์บัญชาการสหพันธ์ที่สิบสองเพื่อดูว่าแอเชอร์กลับเข้ามาหรือไม่ ปรากฏว่าทหารสหพันธ์ไม่มีใครเห็นแอเชอร์เลย วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สี่แล้วร่างของแอเชอร์กลับไม่ปรากฏจนเขาคิดว่าแอเชอร์อาจจะตาย ภายในเขตทะเลทรายที่เดินเข้าไปแล้วก็ได้ทว่าเจคอบกลับยังไม่คิดถอย ซึ่งสตีฟไม่รู้เลยว่าเจคอบไปเอาความมั่นใจมาจากไหนคิดว่าแอเชอร์ยังคงมีชีวิตรอดจากพื้นที่ที่สหพันธ์ยังไม่ได้สอนีขหิตสระอารวดขอบใจ เจอมันที่ฐานไหม ไม่ หลายคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีใครเห็น บอร์ดภารกิจก็ได้ชื่อของมันปรากฏ ดูเหมือนว่ามันจะหายไปจริงๆแล้วนี่เราจะตามมันถึงเมื่อไหร่ ไม่รู้ แต่จากที่หาข้อมูล การเดินทางของมนุษย์หนึ่งคนไม่น่าจะอยู่อาศัยในพื้นที่ทะเลทรายได้ เกินเจ็ดวัน ต่อให้จะไปเจอโอเอซิสก็ตาม ยังยากที่จะรอด งั้นก็รอให้ถึงเจ็ดวันก็แล้วกัน จากนั้นค่อยกลับไปรอมันที่ฐาน มันคงไม่ยอมหายไปนานๆหรอก ไม่อย่างนั้นแต้มภารกิจของมันคงไม่ขึ้น สตีฟกล่าวติดตลกจากนั้นก็มองจ้องรอบๆเพื่อหาตัวแอเชอร์ต่อไป ในที่สุดก็เจอสักที แอเชอร์ฉีกยิ้มกว้าง เดิมทีเขาหมดหวังกับสถานที่แห่งนี้แล้ว นึกว่า core ที่ตามหาจะยังไม่เกิด แต่จากการแจ้งเตือนของระบบที่ร้องเตือนแอเชอร์เมื่อครู่ทำให้เขารู้ถึงตำแหน่ง พลังงานขนาดใหญ่ที่น่าจะเป็น core รวมไปถึง monster มากมายที่มีระดับเก้าดาวกำลังรวมตัวกัน ดูเหมือนว่าเขาจะเจอโชคสองชั้นจากการเดินสำรวจใต้หุบเหวที่ลงมาถึง มันไม่ได้มีเพียง core ที่รอให้เขาเก็บกลับไปแต่กลับมี Force Energy มากมายจาก monster เก้าดาวเป็นพันๆตัวนอนเกลื่อน แม้พวกมันยังไม่ตายแต่แอเชอร์กลับมองพวกมันเป็น Force Energy แล้ว ด้วยพลังที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของพวกมันนี้เอง ไม่มีตัวไหนแข็งแกร่งพอจะฆ่าเขาได้ แอเชอร์จึงมองพวกมันเป็นเพียงแค่ Force Energy เท่านั้น บุ๋ง เสียงขยับร่างกายอันใหญ่โตเต็มไปด้วยชั้นไขมันจนทำให้ได้ยินเสียงน้ำภายในร่างดังขึ้น ด้วยรูปร่างสั้นๆป้อมๆเหมือนกับหนอนแต่มีขนาดตัวที่ใหญ่ถึงสิบเมตร นับว่าเป็นเป้านิ่ง ให้แอเชอร์ได้เก็บค่าประสบการณ์ skill เชี่ยวชาญหอก หลังจากมองสำรวจหาตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกมันที่กำลังล้อมก้อนพลังงาน core ที่ตั้งอยู่ใจกลางพวกมันเอาไว้ ระบบก็ได้ชี้ให้เขาเห็น monster ตัวใหญ่กว่าเพื่อนของมันหลบอยู่ใต้พื้นดินในจุดที่ core สีเหลืองกำลังเปล่งแสงออกมา แอเชอร์ที่ได้สำรวจจนรู้ว่ามันไม่ค่อยอันตรายสำหรับเขาจึงไม่รอช้าลุกขึ้นยืนแล้วเปิดใช้งาน skill หอกปะทะวิ่งเข้าไปในดงของหนอนเป็นพันๆเพื่อจะฆ่าพวกมันให้ตาย บารึม ชัวตัวที่หนึ่งแอเชอร์นับเลข monster ที่ทะลวงกลางร่างอ้วนๆของมันจนเกิดเป็นรูโหว่ก่อนจะวิ่งไปยัง monster ตัวถัดไปที่อยู่ในเส้นทางพุ่งของเขา ทันทีที่หอกแทงไปยังร่างของมันเขาก็ทะลวงผ่านไปยังอีกฝั่ง แอเชอร์ที่เปิดใช้งาน skill ติดกันเป็นจำนวนหลายสิบครั้งก็ได้วิ่งทะลวงมาไกลถึงร้อยกว่าเมตร แต่แล้วเขากลับหันกลับไปทำหน้างุนงงสงสัย เมื่อ monster มากมายที่ฆ่าไปพวกมันไม่ตายเลยสักตัวเดียว นี่มันอะไรกัน ไม่ใช่ว่าฆ่าไปแล้วเหรอ แอเชอร์เปิดใช้งาน skill หอกเลี้ยวคลื่นกวาดไปรอบๆฆ่า monster ที่อยู่ใกล้ๆจนร่างของพวกมันขาดออกจากกันเป็นสองส่วน ทันทีที่เขามั่นใจว่าพวกมันตายแอเชอร์ก็มอง เห็นบางอย่างที่แปลกไป เมื่อจู่ๆชิ้นส่วนร่างกายของหนอนเหล่านี้ที่ขาดออกจากตัวได้พุ่ง เข้ามาเชื่อมกันใหม่กลายเป็นหนอนตัวอ้วนอ้วนนอนนิ่งอยู่เช่นเดิม ไม่ใช่แค่ตัวที่พุ่งโจมตี เท่านั้นที่กลับมาเป็นปกติหนอนมากมายที่แอเชอร์พุ่งผ่านมานี้ล้วนแล้วนำชิ้นส่วน ร่างกายมาเชื่อมต่อกันจนกลายเป็นหนอนปกติเช่นเดิม แล้วพวกมันก็ไม่สนใจแอเชอร์อีกด้วย นี่มันบ้าอะไรกัน พลังที่แอเชอร์เห็นไม่ใช่พลังฟื้นฟูเหมือนราชินีแมงมุม มันกลับเป็นพลังที่นำชิ้นส่วน ร่างกายมาต่อกันใหม่ แอเชอร์จึงลองใช้งานธาตุไฟเผาไหม้ชิ้นส่วนที่ขาดหายไปเพื่อดูว่ามันจะรักษาตัวอย่างไร แต่เมื่อเขาปลดปล่อยไฟผ่านการโจมตีของหอกเหล่าหนอนตัวอ้วนมากมายที่หลับนอนก็ได้ลืมตาตื่นมองจ้องมายังเขาด้วยดวงตาสีแดงกลมโตขนาดใหญ่ที่มีเพียงหนึ่งดวงกรีดนี่มันอะไรกันอย่าบอกนะว่ามันแพ้ไฟแอเชอร์รู้สึกขนลุกการกรีดร้องเมื่อครู่เกิดจากมอนสเตอร์พันตัวที่มีปฏิกิริยากับไฟแต่เมื่อเขามองเห็นร่างกายของพวกมันที่ขาดหายไปไม่ได้ต่อเข้ากับร่างแอเชอร์จึงรู้ว่าการจะสร้างแผลให้พวกมันจำเป็นต้องใช้ธาตุไฟเพลงน้ำแข็งเป็นอีกธาตุที่ทดลองใช้งานแต่ชิ้นส่วนที่ขาดออกจากร่างไปพร้อมกับการตวัดหอกกลับสามารถพุ่งกลับมาเชื่อมต่อกับร่างได้เช่นเดิมไม่ได้รับผลกระทบจากธาตุน้ำแข็งแอเชอร์จึงเปลี่ยนธาตุไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุสายฟ้าก่อนที่เขาจะรู้ว่าพวกมันมีจุดอ่อนเมื่อถูกธาตุไฟและสายฟ้าโจมตีกรีดร่างอ้วนๆเริ่มเข้าใกล้แอเชอร์เรื่อยๆจนเขารีบเปลี่ยนไปใช้งานธาตุไฟจนร่างมีเปลวไฟปะทุออกมาทันทีที่เขากวาดหอกไปรอบๆพลางใช้ skill ทะลวงร่างเหล่าหนอนมากมายที่อยู่ด้านหลังต่างอ้าปากกว้างปลดปล่อยน้ำเหนียวข้นออกมาจากปากพุ่งมายังทิศทางของแอเชอร์ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีวิธีการจัดการกับเปลวไฟเพราะหลังจากที่ skill ของเขาถูกเมือกเหล่านี้ไปไฟก็เริ่มอ่อนลงจนเห็นได้ชัดแม้พวกมันจะเป็นมอนสเตอร์เก้าดาวก็ตามพลังที่ใช้ร่วมกันกลับทำให้แอเชอร์รู้สึกกลัวเพราะถ้าหากเขาไม่ออกจากที่นี่เขาจะถูกเมือกทับตัวจนเหมือนจมอยู่ใต้ทะเลบุ๋ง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 เสียงพ่นเมือกจากมอนสเตอร์ตัวแล้วตัวเล่าดังขึ้นจนแอเชอร์ขยับร่างกายได้ยากนอกจากมันจะลดการลุกลามของไฟได้แล้วยังเหนียวจนทำให้การเคลื่อนไหวทำได้ยากอีกทันทีที่แอเชอร์คิดว่าต้องรีบไม่อย่างนั้นจะถูกร่างอ้วนๆของพวกมันเคลื่อนเข้ามากัดกินจึงเปลี่ยนไปใช้งานธาตุน้ำแข็งแล้วกวาดหอกไปรอบๆจนทำให้เมือกกลายเป็นน้ำแข็งทันทีที่สามารถกำจัดเลือดได้แอเชอร์จึงเปลี่ยนไปใช้งานธาตุสายฟ้าพุ่งแหวกกองเมือกเข้าหามอนสเตอร์แล้วทะลวงร่างของมันด้วยหอกเปลวเพลิงจนเกิดเป็นรูขนาดใหญ่ต่อให้เพื่อนของมันจะพยายามดับไฟแต่บาดแผลที่เกิดขึ้นกลับใหญ่จนมันตายไปในทันทีเปรี้ยงบรึมธาตุสายฟ้าและธาตุไฟสลับเปลี่ยนไปมาจนทำให้เกิดลำแสงสองสีจากธาตุทั้งสองพุ่งเป็นเส้นสายทะลวงผ่านร่างมอนสเตอร์เก้าดาวตัวแล้วตัวเล่าที่มาจากผลของ skill ที่แอเชอร์ใช้งานพริบตาที่เขาเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกนั้นกองทัพมอนสเตอร์เก้าดาวที่พยายามจะฆ่าเขาก็บางตาลงไปแอเชอร์รู้สึกดีใจที่เขาอัปเกรดระบบมาก่อนไม่อย่างนั้นด้วยพลังที่เท่ากับมอนสเตอร์เก้าดาวคงหนีไม่พ้นถูกเมือกทับถมจนกลายเป็นผีไร้ญาติตกตายในที่แห่งนี้การที่เขาไม่ขโมย core แล้วหนีไปจากมอนสเตอร์ออกองค์นี้ก็เพราะว่ามอนสเตอร์เก้าดาวสำหรับเขาหายากมากจากจำนวนที่เขานับเมื่อเก็บ Force Energy จากพวกมันเขามีโอกาสเก็บ Force Energy ได้หลายแสนเปรี้ยงสายฟ้าเส้นสุดท้ายพุ่งทะลวงผ่านร่างของหนอนเก้าดาวจนมันตายด้วยท่าทางอ้าปากเตรียมจะกลืนแอเชอร์เข้าไปทั้งร่างทันใดนั้นเสียงแจ้งเตือนก็ได้ดังขึ้นมาพร้อมกันกับการโจมตีที่จบลงสร้างความพอใจให้แอเชอร์ไม่น้อยแจ้งเตือน skill เชี่ยวชาญหอกขั้นสูงพัฒนาถึงขีดสุดทำการอัปเกรด skill เป็นปรมาจารย์หอกฝึกแอเชอร์ทดลองเหวี่ยงหอกไปรอบๆปรากฏว่าความเร็วในการใช้งานหอกรวมไปถึงพลังทำลายในการแทงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดอย่างไรก็ตามมอนสเตอร์มากมายที่ตายไปกลับไม่มี skill ที่น่าสนใจเลยแอเชอร์ที่ไล่เตะร่างของพวกมันเข้าไปในฟังก์ชันย่อยสลายจนหมดเขาจึงฉีกยิ้มดีใจเพราะการฆ่ามอนสเตอร์เก้าดาว สามพัน พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวที่มีระดับเดียวกันกับระบบหนึ่งหนึ่งทำให้เขาได้ Force Energy จากพวกมันราวๆ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อตัว รวมแล้วการฆ่าในหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเขาได้ Force Energy ไปมากจนตอนนี้ Force Energy ปัจจุบันมีถึง สี่แสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบ หน่วย เป็นจำนวนที่แอเชอร์ก็คาดไม่ถึงว่าจะเก็บได้เร็วขนาดนี้ ทันใดนั้นเองใบหน้าของแอเชอร์ก็เริ่มปรากฏรอยย่นเมื่อจู่ๆคอสีเหลืองสูงสองเมตรที่ฝังอยู่ในดินกำลังเคลื่อนตัวออกมาจากพื้นดิน เขาคิดว่าจะเข้าหยิบมันแล้วจากไป แต่เพิ่งนึกได้ว่าใต้คอมี monster อยู่อีกหนึ่งตัวเป็น monster สิบดาว มันกำลังเคลื่อนไหวจนดันคอขึ้นมาจากพื้น จังหวะที่แอเชอร์มองไปยังคอที่ยกตัวสูงขึ้นเขากลับตกใจตื่นเพราะคอที่พูดถึงเป็นส่วนหนึ่งของ monster ยักษ์ตรงหน้าที่สูงถึงสิบเมตร แม้รูปร่างของมันจะเหมือนกับหนอน ก่อนหน้าที่ฆ่าตายไปหลายพัน บนร่างของมันกลับมีคอโผล่กลางหน้าผาก คอยกระจายพลังออกมาอบอบกดดันแอเชอร์ที่เผชิญหน้า จบตอนเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องได้ที่ True Wallet ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม แปด สอง หก